สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในรายการ Duchess Diary นะคะ วันนี้เบียร์มากับพี่เติ้ลอีกแล้วค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
รายการ Duchess Diary ของเรานะคะ จะพาทุกท่านที่ดูรายการของเราเนี่ยไปเก็บเกี่ยวเรื่องราวแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เราจัดขึ้นมานั่นเองค่ะ รวมถึงการใช้วิธีการชงกาแฟแล้วก็สูตรกาแฟต่างๆนั่นเอง
ครับจากที่ผ่านมานะครับเราก็ไปเก็บภาพบรรยากาศงานอย่างไทเฟกงาน A Journey in Coffee Republic นะครับที่ Silicon Square ศรีนครินทร์และงาน Thailand Coffee Fest 2022 ครับ ซึ่งเราก็ได้ไปจัดโปรโมชั่นแล้วก็ออกบูธกัน ซึ่งผลตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ผลตอบรับดีมากเลย แล้ววันนี้นะคะเราสองคนก็มีเครื่องรุ่นใหม่มานำเสนอ วันนี้บอกเลยยังไม่เปิดกล่องให้ใครดู เพราะว่าเราสองคนอยากเปิดกล่องพร้อมกับทุกคนให้ได้รู้จัก CM 6500 ด้วยกันนั่นเองค่ะ
ถ้าพูดถึงความสะดวกสบายในการดื่มกาแฟนะครับ เราก็จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือกาแฟแคปซูลนะครับ เพียงแค่เราหยิบกาแฟแคปซูลใส่เครื่องกดปุ่มก็ได้ช็อตกาแฟร้อนๆมารับประทาน ระบบแคปซูลหลักๆ ก็จะมีด้วยกัน 2 ระบบก็คือระบบ Nespresso จะเป็นแคปซูลเล็ก แล้วก็ระบบ Dolce Gusto นะครับจะเป็นแคปซูลใหญ่
บางบ้านที่คลั่งไคล้ในการดื่มกาแฟนะคะ เขาก็ถึงกับซื้อ2เครื่อง2ระบบด้วยกัน แต่วันนี้นะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ารุ่นที่เรามานำเสนอเขาหมดปัญหาอะไรไปบ้าง
ใช่ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปครับ ถ้าเกิดมีเครื่องนี้ CM 6500 นะครับ เครื่องนี้จะมีด้วยกัน 2 ระบบก็คือทั้งระบบ Nespresso แล้วก็ระบบ Dolce Gusto นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ unbox กันนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกัน
มาค่ะ แล้วก็จะมาดูกล่องแล้วก็รายละเอียดข้างๆกล่องกันคร่าวๆเลยนะคะ กล่องเขาก็ออกมาดูเก๋ไก๋มาก นี่ค่ะ เราถืออย่างนี้ได้ด้วย เวลาจะไปต่างจังหวัดก็พกเครื่องกาแฟไปด้วย หรือว่าจะไปออฟฟิศก็ได้ ไปแชร์ให้เพื่อนๆที่ออฟฟิศชิมกาแฟทานกาแฟด้วยกันมาจอยกัน
Okay.
แล้วก็นี่นะคะ เขาก็จะมีเป็นบอกว่ากำลังไฟกี่วัตต์ เครื่องแรงดันกี่บาร์ ใส่กับระบบอะไรได้บ้าง และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้เขามีรายละเอียดคร่าวๆเป็นภาษาอังกฤษบอกด้วยค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ เขาก็จะการันตีว่าเป็นของ Duchess โดยตรงเลย เอ๊ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่าไหมคะ
โอเคครับ มา
ว้าว แพ็คมาแบบดีมากเลยค่ะ เขามีคู่มือการใช้งานให้ด้วยนะคะ คู่มือการใช้งานก็จะมีเป็นภาษาไทยนะคะทุกคน เดี๋ยวช่วยค่ะ พอไหมคะ แล้วก็ในกล่องนะคะ ก็คือเขาก็จะมีโฟมข้างล่างด้วยเพื่อ เป็นการกันน้ำกระแทกนั่นเองค่ะ ตื่นเต้นมากเลย ถ้าใครชอบก็ลองทักมาสอบถามดูได้นะ ดีไซน์สวยเก๋ไก๋สุดๆเลย
ดีไซน์สวยมากเลย
อันนี้นะคะเราก็นำอุปกรณ์ที่มากับเครื่องออกมาด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีเป็นตัวนี้เบ้าสำหรับใส่ระบบเนสเปรสโซ่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็ถังน้ำนะคะ ถังน้ำบรรจุอยู่ที่ 600 มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เครื่องรุ่นนี้เขามีตัวนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับใช้ในการดูดน้ำที่ตกค้างนะครับ ก็จะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ
และที่สำคัญในกล่องนี้นะคะ เขาก็มีเป็นเบ้าสำหรับใส่ Dolce Gusto มาด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้ทุกท่านได้ชมกันนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ เราก็มาทราบสเปคของเครื่องเจ้า CM 6500 กันนะครับ เครื่องนี้นะครับ แรงดันเขาก็จะอยู่ที่ 20 บาร์ ถังน้ำก็จะจุน้ำได้ 600 ml น้ำหนักเครื่องนะครับก็จะอยู่ที่ 3.4 กิโลกรัมนะครับ ส่วนขนาดเครื่องอยู่ที่ 11 คูณ 27 คูณ 25 เซนติเมตรครับ กำลังไฟของเขาจะอยู่ที่ 1,450 วัตต์ครับ
ต่อมานะคะ เราก็มาดูวิธีการใช้งานเครื่องรุ่นนี้กันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เบียร์ก็ไปเติมน้ำมาแล้วนะคะ ปริมาณอยู่ที่ 600 มิลลิลิตรค่ะ เดี๋ยวเบียร์จะนำมาใส่เครื่องกันเลยนะคะ นี่ลงล็อก
ปิดฝา
ง่ายมากเลยค่ะ
ต่อไปนะครับเราก็กดปุ่มเปิดสวิตช์นะครับ อันนี้เขาก็จะกระพริบอยู่ใช้เวลา warm เครื่องไม่นานครับ
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นวิธีการใช้งานง่ายๆจากเครื่อง CM 6500 กันแล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสาธิตวิธีการตั้งค่าช็อต 1ช็อตนะครับ โดยใช้แคปซูลเนสเปรสโซ่นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็กดไล่น้ำก่อนนะครับ เพื่อเป็นการไล่สิ่งตกค้างนะครับ แล้วก็เป็นการ warm ด้วย
เราควรไล่น้ำทุกครั้งนะคะ หลังจากเปิดเครื่องทุกเช้า หรือว่าหลังชงกาแฟเสร็จเราก็ควรไล่น้ำค่ะ
ใช่
ไล่น้ำเราก็กดแค่ปุ่ม1ช็อตค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะตักน้ำให้เราเอง หรือว่าถ้าพี่ฟ้าพอใจแล้วกับการไล่น้ำก็กดช็อตอื่นเองได้
กด พักได้เลย
ใช่
ครับ เราก็ใส่ตัวแคปซูลเนสเปรสโซ่ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดฝา เสร็จแล้วนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ก็กดปุ่ม1ช็อตค้างได้เลย พอถึงปริมาณที่ต้องการเราก็กดปล่อยมือ
เราจะตั้งอยู่ที่ 30 ml นะคะ แต่เครื่องรุ่นนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาสามารถตั้งค่าสูงสุดได้ 90 วินาที ต่ำสุดได้ 15 วินาทีค่ะ
เราจะไม่รวมตัวครีมมานะครับ
Okay.
ขออนุญาตนะคะ ดึงขึ้นอีกค่ะ
รอ
นี่ค่ะ ก็เป็นกาแฟที่เราตั้งค่าออกมาได้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วเราก็นำแคปซูลไปทิ้งได้เลยนะ
ที่สำคัญนะคะ หลังจากที่เราตั้งค่าช็อตเสร็จแล้วเราก็ล้างหัวชงทุกครั้งเลยนะคะ การล้างหัวชงเนี่ยเขาก็ไม่ทำให้กากกาแฟอุดตันภายในเครื่องด้วยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเช็คกันใช่ไหมคะว่าที่เราตั้งค่าเนี่ยได้เป๊ะตามที่เราตั้งกันไหม
ใช่
พี่เติ้ลดึงขึ้นเลยค่ะ
โอเค
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องรุ่นนี้เขาใช้งานไม่ยากเลย แล้วก็ที่สำคัญตั้งค่าง่ายด้วย ใครที่ไม่ชอบตามที่ระบบของโรงงานเราเซตให้สามารถไปเซตเองได้เลยนะคะ
ใช่
มือใหม่ที่เพิ่งหัดทานกาแฟหรือว่าเพิ่งหัดชงกาแฟ อยากมีเครื่องกาแฟไว้ในบ้านสักเครื่องก็เป็นรุ่นนี้ได้เลย เพียงแค่กดปุ่มก็ได้ทานกาแฟเลย ตื่นเต้นมาก บอกได้เลยนะคะว่าเราหาเครื่องระบบ Nespresso หรือว่า Dolce Gusto เนี่ยตั้งค่าช็อตได้อะยากมากเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ตอบโจทย์หลายคนเลยสำหรับที่ชอบตั้งค่
นี่นะครับก็จะได้ปริมาณที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้เลย
โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาตั้งค่าเป็นตัว โดเช่เป็น2ช็อตให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ที่เราเลือกตัวนี้เป็น2ช็อตเพราะว่าเขามีปริมาณกาแฟเยอะกว่าค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนเราขอล้างหัวชงก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องหมั่นล้างหัวชงบ่อยๆเพื่อไม่ให้เครื่องกาแฟเราอุดตันค่ะ วันนี้นะคะ ตัวที่เบียร์จะนำมาตั้งค่าก็จะเป็น Intenso Noir ค่ะ จะหอมกลิ่นดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็กลิ่นถั่วกลิ่นวอลนัทเบียร์ชอบทานตัวนี้มากๆเลย
ตัวที่กินง่าย
เบียร์ ใช่ เสิร์ฟใครก็ happy นะคะตัวเนี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่เติ้ลดึงขึ้นให้เบียร์ก่อนนะคะ น้ำเขาจะได้หยดลงมาตรงนี้ทีเดียวเลยค่ะ ถ้าเราดึงกระชากออกมาเลยจะทำให้น้ำหกค่ะ น้ำหกไหมเอ่ย เรามาใส่กันเลย อันนี้หนักได้ประมาณ 60 ml ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวว่าแก้วเบียร์สูงไปค่ะ อันนี้จริงๆอ่ะเราสามารถเอาออกมาได้นะคะ ถ้าแก้วเราสูง โอเคค่ะ พี่เติ้ลตั้งค่าให้เบียร์เลยค่ะ
วิธีการตั้งค่าก็เหมือนกับช็อตแรกเลยนะครับ
โอเค ไหลลงมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ การสกัดกาแฟของเขาออกมาเป็นชั้นๆได้สวยงามเลยทีเดียวค่ะ เครื่องรุ่นนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่เร่งรีบในตอนเช้าอยากดื่มกาแฟก่อนออกไปทำงานก็แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้เราก็ได้ปริมาณ 60 ml ค่ะ เดี๋ยวตั้งโชว์ไว้ตรงนี้นะคะ ขออนุญาตล้างหัวชงค่ะ เบียร์กับพี่เติ้ลต้องล้างหัวชงทุกครั้งเลยค่ะ
Okay.
นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนรสดีกว่านะคะ
โอเค
เอาเป็นแม็กดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ
ตัวนี้ก็จะหอมกลิ่นถั่วกลิ่นวอลนัทนะครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นกล่องนี้นะคะ รุ่นนี้กล่องนี้ขายดีมากเลยค่ะ สามารถนำไปชงเย็นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเบียร์ขอใช้เป็นอันนี้นะคะ โอเคค่ะ
เสร็จแล้วก็กดปุ่มได้เลย
รอเขาเจาะแคปซูลสักครู่นะคะ
กลิ่นหอมมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะหอมกลิ่นถั่วกลิ่นวอลนัทมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้ปริมาณเท่ากันเลยนะคะ
เสร็จแล้วก็อย่าลืมล้างหัวชงนะครับ
ใช่ค่ะ อย่าลืมล้างแคปซูลออกมาชงก่อนนะคะ
ครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการล้างหัวชงนะครับ
พอล้างหัวชงรอบนี้เสร็จแล้วนะคะ เบียร์ก็จะให้พี่เติ้ลสอนเบียร์ทำเมนูลาเต้ค่ะ เบียร์อยากกินลาเต้ช่วงบ่าย ช่วงเช้าเบียร์ก็จะทานเป็นอเมริกาโน่ เมื่อเช้านะคะ เบียร์ได้ใช้แคปซูลรสตัวอเมริกาโน่ Supreme ของ Duchess ทานเป็นอเมริกาโน่ตอนทำงานไปแล้ว เบียร์ก็อยากกินลาเต้ตอนบ่ายค่ะ เอารสโรมาหรือว่ารสนัวดีคะ
โลมาก็ได้ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่แก้ว double wall นะคะ จับแล้วไม่ร้อนค่ะแก้วนี้ แล้วค่ะ อันนี้มันสูงเดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ออกนะคะ เพราะว่าแก้วเบียร์ค่อนข้างที่จะสูงเลย
เสร็จแล้วกดได้เลย
อันนี้นะคะ เบียร์ก็ steam นมรอเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครที่ชอบทานกาแฟใส่นมแล้วคิดว่าเครื่องกาแฟแคปซูลเนี่ยไม่มีที่ steam นมให้นะคะ เบียร์แนะนำเครื่องนี้ค่ะ สามารถ steam นมได้ด้วย แล้วก็ steam นมออกมาได้ดีเลย steam ได้ทั้งนมร้อนและนมเย็นกันเลยทีเดียว
สะดวกสบายมากเลย
เดี๋ยวรอกาแฟเสร็จนะคะ บอกเลยต้องน่ากินมากๆแน่ เพราะว่าเบียร์ไม่เคยทำกาแฟเองมาก่อนเลย ส่วนใหญ่ก็ใช้แต่เครื่องแบบนี้แหละค่ะ ถ้าวันนี้เบียร์ทำได้ทุกคนที่ซื้อเครื่องรุ่นนี้ไปต้องทำได้แน่นอน ใช่ค่ะ เดี๋ยวเบียร์เทนมลงเลยนะ หอมมากเลยอ่ะ อุ้ยทุกคนเบียร์โกะมากเลยอ่ะ อย่าไปถือสาเบียร์เลยนะเบียร์ก็เป็นคนแบบนี้แหละ นี่ค่ะลาเต้ของเบียร์ ขอนมอีกนิดนึง โอเค ขอปิดฝาก่อนนะคะ
ครับเพียงแค่นี้ก็จะได้ลาเต้ร้อนแล้วนะครับ
ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ ทานแล้วสดชื่นรู้สึกตื่นขึ้นมาทันทีด้วยกาแฟโรมาเอสเปรสโซ่และก็เครื่องชงของ Duchess CM 6500 บอกแล้วเครื่องรุ่นนี้ใช้งานง่ายมากใช่ไหมคะพี่เติ้ล
ใช่ครับ
จริงๆแล้วสะดวกสบายเนาะใครที่แบบว่าอยากมีเครื่องกาแฟไว้ที่บ้านสักเครื่องหนึ่งอะแนะนำรุ่นนี้เลยก็คือใส่แคปซูลกดปุ่มเหมือนที่พี่เติ้ลบอกแล้วเราก็ดื่ม ง่ายนิดเดียว
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเครื่อง CM 6500 นะครับ เครื่องแคปซูล 2 ระบบใน 1 เดียว ก็ใช้งานไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หากท่านใดที่กำลังลังเลหรือว่าสนใจเครื่องแคปซูลอยู่นะคะ เบียร์แนะนำเลย CM 6500 อย่างที่ทุกคนได้ชมคลิปไปเลยเนาะการใช้งานเป็นยังไง บอกเลยตอบโจทย์แน่นอนค่ะ
ครับสำหรับคนที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ เราจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ หรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ครับ
อย่างวันนี้นะคะ เราสองคนก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ คลิปต่อไปอยากได้อะไร request มาได้เลย เราสองคนจัดให้จัดหนักจัดเต็มแน่นอน วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย